สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้อยู่กับพี่จอยโสภาและทีน่าสุพัฒกิจนะคะ ในบรรยากาศหุ้นไทยหลุด พันห้าร้อย จุด เราตื่นเต้นไหมปะ
ตื่นเต้นไปแต่ว่า
อ๋อเหรอ
ดูยังสดชื่นอยู่นะ
เอาเราก็ต้องสดชื่นสิแหมเราต้องเป็นนักลงทุนยุคใหม่พี่จอย ตลาดจะเป็นยังไง อย่าไปแคร์
ใช่ค่ะ แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามชมรายการของเรา
เออ
แน่นอนว่าได้ข้อมูลไปลงทุนอย่างมีความสุขแน่นอน
อืม ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จริงๆแล้วสามหนุ่มเขาเตือนกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะว่าข้อผิดพลาดของนักลงทุนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
สัปดาห์ที่แล้ว
ถ้าใครแก้ไขทันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
สัปดาห์นี้ก็โอเคละเออสบายใจได้
รับรองได้จะไม่มีใครมาเรียกเราว่าเป็น แมงเม่าบินเข้ากองไฟอุ้ยทำหน้าทำหน้าแบบดีไหม
เอ้ย แต่ แต่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามหนุ่มเขาบอกมานะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเม่าพันธุ์ใหม่
จริงเหรอ
มหัศจรรย์ทีเดียวเชียวอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละ
จริงเหรอเป็นแบบไหน
เอออยากรู้ใช่ไหมอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับรวย
อยากรู้ค่ะ
Special กับเรื่องของมหัศจรรย์พันธุ์เม่าเม่ากันค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงรวย
Special อ่าต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกำลังมันเลย
อ่ามา ใช่
โอ้โห ว่า
กำลังจะหาข้อผิดพลาด
ความผิดพลาด ความผิดพลาดของนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมันมีอะไร
อ่า
อ่าแต่สัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยไปแล้ว เล่นหุ้นตามโพยมั่ง
อืม
ไม่ cut loss มั่ง
อืม
อ่า อะไรอีกนะ
อีกอันหนึ่ง
อ่า
ถ้า
ซื้อถัวเฉลี่ยขาลง
อ่าซื้อขาลง
อ่า
ดันไปซื้อหุ้นไม่มีพื้นฐาน
ซื้อไม่มีพื้นฐาน
เออเพราะจริงหุ้นใช่ถ้าทำที่แล้วที่บอกถ้าเป็นหุ้นมีพื้นฐานไม่เป็นไร
ก็ตอน อ่ามาซื้อถัวได้เอาก็ถือว่าได้ซื้อหุ้นในราคาถูกในคุณภาพ
เออ
โอเค หุ้นดี
แต่ส่วนใหญ่ที่เราสังเกตคือ
ก็จะไปถัวเฉลี่ยขาลงกับหุ้นปัน
ใช่แล้วรายย่อยบางทีคือบางทีกำไรกำไรมา
อ่า
แล้วสุดท้ายพอมันไปปลายรอบเนี่ยหุ้นปั่นมันจะขึ้นก็เอาเงินกำไรทั้งหมดไปเล่นหุ้นปั่น
อืม
พอหุ้นปั่นเสร็จขาลงปื้มลงมาเปี้ยงหายไป
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรมาทั้งหมดคืนปั๊บ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยตอนนี้ติดอยู่ติดอยู่ขาดทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้า เจ้าของบอกอาจจะหรืออะไรก็ตามบอกเพิ่มทุนพี่นิดใช่ไหมเคสนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่
โอ้โห
คือจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยมันมีเยอะแยะเลย
ครับ
ก็คือว่าเป็นหุ้นที่คุณภาพเกรดต่ำแบบเนี้ย
อืม
ไล่ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ แล้วลงมาจนคนเนี่ยติดหุ้นหมด
อืม
ขาดทุนไป ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือท้อละเจอราคาแล้วท้อละอืม
ท้อละแค่นั้นไม่พอประกาศเพิ่มทุน
ครับ
โอ้โห
บริษัท โอ้โห
มันโหดมาก
หนึ่งต่อหนึ่ง
ฮะ
อ่า
อือฮะ
โหดมาก
มันโหดมากนะ คือทำเราเสียตังค์ไปแล้ว
ยังจะมาเอาตังค์กูอีก
จะขอให้เติมเงินอีกเหรอ
<laughs> โอ
อ่า
พี่นิด้ว่ายังไงฮะแล้วหุ้นก็ไม่มีพื้นฐานไม่เคยปันผล
อ่า ใช่แต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ร้อยทั้งร้อยผมเชื่อนักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใส่เงินเพิ่ม
นะ
โอ้โห
เพราะอะไรอ่ะ
ใส่เงินเพิ่มเพราะว่าตัวเองขาดทุนมาแล้วไง
อืม
ฉะนั้นก็ถือโอกาสว่าถ้าไม่ใส่เงินเพิ่มทุนเข้าไปเนี่ยพอไดลูตัวเองลงไปอีก
อ๋อ
ฉะนั้นฉันฉันต้องรับสิทธิ์
ต้องใช้สิทธิ์ให้เต็มที่หน่อย
ใช่
โหนี่มันมัดมัดมือชกมันมัดมือชก
แล้วส่วนใหญ่ มันมือชกกันเลยแล้วส่วนใหญ่ราคาที่จะให้จอง
ไม่ได้มัดมือชกมัดสายสิญจน์
นั่นตายแล้ว <laughs> มาตะสังล่ะ ส่วนใหญ่ที่จะให้เพิ่มทุนก็ส่วนใหญ่ก็มักจะให้ราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่ามันก็เลยจะเป็นตัวกระตุ้นว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช้สิทธิ์นะ
ใช่ครับ อืมได้หลุดลงไปเยอะ
เฮ้ยได้รู้แล้วเสียของนะ
ใช่
อ่านี่โอ้โหนี่ก็เลยทำให้ยิ่งติดเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ นะครับ ยิ่งติดเข้าไปใหญ่เลย
แล้วกลุ่มพวกนี้หุ้นแบบไม่ค่อยมีพื้นฐานที่
อืม
ที่ดีนักเท่าไหร่เนี่ย
ก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นกำไรกันอยู่แล้วล่ะ
ไม่ค่อยเห็นกำไร
ไม่รู้จะประเมินยังไง analyst
และส่วนที่คุณคุณแพทย์ว่าก็คือพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาติดแล้วเนี่ยโอ้โหกว่าจะแงะนี่ยาวนานแล้วมักจะมาไอ้ที่คึกคักคึกคักเนี่ยมักจะมาช่วงปลายตลาด
อืม ผมสังเกตผมสังเกตคือตรง
อืม
เออ
นี้เรามานั่งศึกษาหุ้นหุ้นเหล่านี้
อืม
คือหลายคนหวังว่ามันจะขึ้นในรอบต่อไป
ครับ
ประเด็นมัน ผมจะดูนะว่าหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นไหนที่มันพังแล้วเนี่ยรอบต่อไปฟันธงมันไม่ขึ้น
อืม
นานเลย
เพราะอะไรก็เพราะว่าเวลามันตกลงมาเนี่ยคนที่ติดคือรายย่อย
เออ
เขาก็ต้องลากตบลากตบลากตบจนรายย่อยพวกนี้ขายจนหมดก่อน
อืม
เพิ่มทุนแล้วนะเอาเงินมาด้วยนะ
อ่
อืม
แล้วลากตบจนไม่ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
า
อืม
คราวนี้ไม่มีรายย่อยแล้วหุ้นกลับมาอยู่ในมือรายใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย
อ่าเก็บเรียบร้อยแล้ว
อาจจะเป็นอีกประมาณสักสาม สามสิบปีข้างหน้านะครับ
โอ้โห
อ๋อนานไปนานไป
ได้ครับ
เขาบอกทุนตัวเนี่ยรอบนึงก็มานักสิบปี
เออแต่
ห้าปีสิบปี
แต่เอาง่ายๆแค่แค่แค่รอบเดียวเนี่ยสมมติว่าพอมันลงมาขนาดเนี้ย
อืม
รอบรอบนั้นมันก็มีหุ้นตัวอื่นขึ้นถูกไหมพี่นิดใช่ไหม่
ใช
พอพออย่างนั้นปั๊บเนี่ย
เราก็ทนไม่ไหวแล้ว
เออเราก็แบบเฮ้ยงั้นเราคัดลอสแล้วกันแล้วเอาเงินไปหาตัวอื่น
ไปหาตัวอื่น อ่า
เพราะเราคิดว่าโอ้โหอีกสามปีห้าปีกว่าจะมา ตอนนี้เราอายุหกสิบแล้วเราถือไม่ไหวเพราะเลยวัยเกษียณ
อ่า เออ
อืม
ก็ต้องหาของใหม่มา
ใช่
เอออันนี้ก็ของใหม่
สุดท้ายแล้วก็ยอมแพ้กันไง
ของใหม่ก็กลับไปเล่นไอ้หุ้นอีหลอบเดิมอีก
ก็เป็นหุ้นปั่นเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แล้วมีคนถามผมว่าแล้วถ้าไม่ขาย
เออ ครับ
ผมก็ฟันธงว่ารายใหญ่ก็จะไม่เอาขึ้นอีกตลอดไป
อืม อืม
โอ้โหเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าบอกเอาก็รายย่อยถือก็ถือไปจนให้หลานคุณบวช
อืม
ถูกไหมแล้ว
จริงไหมที่เขาบอกว่ามีการเช็คชื่อ
ครับ
มีการเช็ค
โอ้มี
free float จริงไหม
มี มีมีมีเพราะว่าอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่จะเข้ามาทำเรื่องพวกเนี้ยมา
อืม อืม
ทำราคาหุ้นให้มันขึ้นสูงอ่ะเขาก็ต้องดู
อืม
เขาไม่ใช่แหมเป็น คนใจบุญนี่มาทำให้ทุกคนรวยหมดถูกไหมอ่าเขาก็ต้องดูไอ้ยังอยู่ว่าไอ้ยังไม่เอาดีกว่า
อืม อ่า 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 free float มีเท่าไหร่
อ่า อ่านั่งนับเลย
อืมนับหุ้นกันเลย
ครับ
โอ้โหเป็นข้อผิดพลาดที่โหดนะ
อ่ะอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะ
อ่า
อ่ะส่วนอีกอันนึงเนี่ยซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันคือการลงทุนบางทีเนี่ย เราจะได้ยินเรื่อง diversify อ่ะ
อืม
โอ้ตรงนี้สำคัญคุณปิ๊ก
อ่า
เพราะเอางี้รายรายย่อยเนี่ยเวลามั่นใจเนี่ยอัดตัวเดียว
ครับ นี่ไงเขาเรียกว่า over confidence
เอ เจ ดี คืออัดอัดตัวเดียวถูกไหม
อัดตัวเดียว
คือพอเราพอเรามั่นใจอะไรเวอร์เวอร์อ่ะคือเราเราก็เหมือนกับว่าสมมติเราได้ตังค์มานิดนึงแล้วโอ้โหดีมากคราวนี้ใส่ทั้ง
อืม แหมรู้สึกจะถูกโฉลกกับหุ้นตัวนี้จริงๆเลยเว้ยเอ
เออเราก็ใส่เข้าไป
อใส่เลยใส่
ใส่เข้าไปมหาศาล
อ่า
แล้วสุดท้าย
ไม่ได้กระจายความเสี่ยงเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยไอ้หุ้นตัวนั้นปอกไป
จบเลย
จบเลย
ทั้งพอร์ต
ทั้งพอร์ตพังหมดเลยแต่ว่าถ้าเรามีการ diversify อย่างน้อยๆก็สี่ห้าตัวหกตัวอะไรก็ว่าไปตัวหนึ่งสามตัวดีอ่ะหนึ่งตัวดีอีกสองตัวหนึ่งเฉยๆอีกตัวหนึ่งพลาดไป
อืม
ก็ยังมียังถัวๆพอร์ตยังเป็นบวกอยู่
แต่จริงๆเรื่องของ diversify หรือการถือหุ้นเยอะๆกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันก็ต้องพูดกันลงลึกนะ
ครับ อ่า
เพราะว่าบางครั้งเราบอกว่ากระจายความเสี่ยงแล้วนี่ไปดูนี่หุ้นปั่นหมดเลยยี่สิบตัว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออโหเนี่ยมันไม่กระจายละ
อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะหรือว่าบางทีอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย
อ่า เออ
สิบตัวทั้งพอร์ตเลยยี่สิบตัวทั้งพอร์ตใช่อย่าง
sector เดียวกันหมดเลย
อืม
นี้ก็ถือว่าไม่กระจายความเสี่ยงเหมือนกัน
อ่า ใช่
ใช่จริงเราก็มีข้อแนะนำนะว่า
อืม
ครับ
สมมติรายรายย่อยเนี่ยถ้าถามว่าคือ ผมเชื่อว่าทุกคนบางทีมันโดนมันโดนไอ้หุ้นปั่นดึงเข้าไปไง เราควรจะแบ่งไงเช่นแบบว่าพอสักอ่ะสักสิบเปอร์เซ็นต์เล่นหุ้นปั่นนะ
อืม
อ่า
อ่าต้องรู้ตัวนะรู้ตัวว่ากำลังกำลังเล่นของร้อน
อ่าเอาเอาแค่นั้นนะเอาแค่นั้นนะ
เช็คชื่อแค่นั้นนะ
อยู่ อ่าใส่ไปแค่นั้น
เอ อแล้วก็ไอ้ไอ้หุ้นที่มีพื้นฐานแต่ตัวเล็กหน่อยอันนี้ก็เหวี่ยงเยอะควรอาจจะเล่นสัก
อ่า อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่
อ่า
อ่าแต่พอมาตัวตัวพื้นฐานไอ้พวกนี้เล่นหุ้นเอาปันผล
า อ่าตัวคอพอร์ตเลยอ่
อืม อืม
อันนี้อาจจะเอาถึง
า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
อ่
อ่า
ถูกไหมนะ
าใช่
ใช่ใช่
ครับ
ใช่เพราะ
คือถ้าเกิดแบ่งอย่างนี้มันมันไม่เจ๊งเนาะถูกไหม
ใช่ใช่ก็คือกระจายไปในหลายๆส่วนแล้วให้เรารู้ด้วยนะว่าไอ้ส่วนที่เรากระจายเฮ้ยตรงนี้คือเล่นหุ้นพื้นฐานดีหุ้นใหญ่นะเฮ้ยส่วนนี้ไอ้นิดนึงนะเพื่อความสนุกมาเล่นหุ้นปั่นนิดนึงอ่า
อ่า อ่า อ่า
อืม
เพราะว่าตลาดก็มีการเขาเรียกว่ามีการทำวิจัยนะฮะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยที่อยู่กันไม่ค่อยยืดเนี่ย เพราะเล่นหุ้นตัวเดียวไม่กระจายความ
ใช่
อืม
เสี่ยงแล้วเกิดป๊อกมาก็ปิดบัญชีทิ้งหนีไปเลย
อืม
ก็เรียบร้อยเลย
อืม
เรียบร้อยเลย
แต่จริงนี่ไม่ใช่เฉพาะรายย่อยนะผมเป็นรายใหญ่บางคนเนี่ย
อืม
ก็เป็นเหมือนกันนะ
เออก็ที่บอกอ่ะอัดอัดอัดตัวเดียวอ่ะเพราะกะเพราะกะกะรวยทันที
อืม อ่า
ดังนั้นพอเจอเข้าไปผมว่าก็ก็ไม่รอดไม่รอด
อ่า
อืม
นะครับ
เพราะโลกในการลงทุนจริงๆว่ามันก็มีความไม่แน่นอนอยู่แหละใช่ไหมอย่าไปมั่นใจนะโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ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 อย่างนั้นอ่า
อืม อืม
จริงๆเวลาเล่นเล่นตัวเล็กเนี่ยเราเราแนะนำอย่างหนึ่งคือเรา
ครับ
อย่างเรามีโครงการหลายอันนะของบัวหลวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Stock Master หรือว่า
อืมอืม
Investor Launchpad อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับคือเราเราเราสอนให้นักลงทุนคือหนึ่งกระจายความเสี่ยง แล้วเทรดหุ้นตามรอบ
อืม อ่า
คือไม่เทรดตามข่าวนะเพราะยังไงเวลาสังเกตไหมว่าหุ้นยังไงก็ตามเนี่ยที่ถ้ามันขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้น
ครับ
เดี๋ยวมันก็มีข่าวดีอะไรตามมา
อ่า
ดังนั้นสิ่งที่เราโฟกัสเราโฟกัสแต่ราคาอย่างเดียว
อืม
เช่นเรานั่งเรานั่งมองนั่งสแกนหุ้นตัวว่าตัวไหนมันจะมาถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีเข้ามาเราไม่ไปสนใจเราดูแค่ราคาพอมันขึ้นไปเรา
อืม
let profit run ถูกไหม
ครับ
แล้วพอมันจบรอบเนี่ยเราไม่ใช่อยู่กับมันเพราะหุ้นเหล่านี้ส่วนใหญ่บางทีไม่มีพื้นฐาน
อ่า มันมีรอบมันมีขึ้น มันก็มีลง
เหมือนธรรมะ
อ่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโอ้โห
โอ้โห get เลยวันนี้หลายคน get อ่ะใช่ไหม
ใช่ อ่ะ มีอะไรอีกพี่นิดเรื่องความผิดพลาดพอพอจะนึกออกสำหรับนักลงทุนรายย่อย
อืม ก็ ครับก็ตอนนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะเห็นก็คือบางครั้งเนี่ย
อืม
ด้วยด้วยเราคิดว่าเราแจ๋วอะ
อ่
อืม
บางทีเราไปในหุ้นที่เราไม่รู้จักอะไรเลยอะ
า
อื
อ๋
อ่
ม
อ
าอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเห็นนะ
ครับ
คือทึกทักไปเองวาดฝันไปเอง
เออมโนไปเอง
เออมโนไปเอง
เออ
อืม
ว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้
อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นพวกที่ดูดูแต่ข่าวถูกไหม
เออ
ใช่
ไม่ไม่อ่านพื้นฐานเลย
ใช่นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็อาจจะเช็คบ้างพอคุยกับพูดก็เออตัวนี้ดูดีนะตัวนี้ดูดีอ่า
อันนี้มันมโนหมู่หรือเปล่า
อ่ามโนหมู่อ่า
อ่า ก็คืออาจจะไม่ได้มีความลึกซึ้งกับหุ้นตัวนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
เพียงพอ
ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าแหมมีไบแอสที่อยากจะ
อืม
เฮ้ย แหมมันดีเว้ย อย่างเงี้ยนะอ่า
ใช่ ใช่
อย่างอย่างหุ้นที่พี่พี่นิดเลือกเลือกขึ้นมาส่วนใหญ่จะจะเน้นในเรื่องของพื้นฐานก่อนถูกไหมครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสกรีนหุ้นเนี่ยเราจะดูกำไรก่อน
อืม
กำไร
ดูกำไรดูอย่างน้อยอ่ะเรื่องหนี้กระแสเงินสด
อืม อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปดูอีกทีว่าเขาจะโตไปข้างหน้าได้ยังไงแล้วโตได้หรือเปล่าอ่า
สำคัญนะ การลงทุนในหุ้นนี่ก็คือเรื่อง
อื ม
ถ้าพื้นฐานนี่มันก็ต้องดูการเติบโตอ่ะใช่ไหม
ใช่ ดูไปข้างหน้าแหละ
อ่า มองไปข้างหน้า
ข้างหน้าส่วนเราถูกหรือผิดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ไม่มีใครรู้แม้แต่ผู้บริหารเองด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่ในมือเขาอาจจะบอกว่าตอนนี้เขาไปข้างหน้าได้
อืม
แต่พอถึงเวลาจริงๆมันมีปัจจัยบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปอันนี้ก็โอเคใช่อันนี้ก็ยอมรับกันได้ยอมรับ
อุบิเหตุเนี่ยนะอ่า
อืม
กันได้
ดังนั้นต้องเตือนข้อสุดท้าย
อืม
คือ
ระวังข่าว
อื
อ๋
ม
เออเพราะเพราะสังเกตเวลา
อ ข่าวมักจะมีแต่ข่าวดีแหละ อ่า
เวลาหุ้นอยู่ในช่วง bubble มีแต่มีแต่ข่าวอะ
อ่า
แล้วคนเล่นหุ้นคือมโนตามข่าว
ใช่
อืม
เออเพิ่งข่าวมันบางทีมันบอกหุ้นนี้จะ turnaround แล้วเราอ่านงบมันเป็นไปไม่ได้เลยนะพี่นิด
อืม ใช่ใช่
อ่า
เออหลายๆตัวมันก็เป็นแบบนั้นคือถามว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดตัวนั้นถ้าซื้อมาได้กำไรหาจุดขายยิ่งข่าวดี
อืม อืม
อืม
ยิ่งขาย
อ่า
อืม
แล้วขายขายตอน volume เยอะ
อืม
นั่นน่ะดีเลยนะ
ดีเลย
อ่า ได้ราคา
ได้ราคานะครับก็นะก็ฝากกันไว้สำหรับรายย่อย
อ่า ก็ต้องมีการ วิเคราะห์ด้วย อ่าวิเคราะห์แยกแยะประเด็นถึงจะรวย
อืม
อื
อ่า
อ่าศึกษาเยอะๆแล้ว
ม
ศึกษาเยอะๆไม่โลภอ่า
ไม่โลภนะยังไงผมว่าไม่เจ๊ง
อย่างสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องมีระบบของตัวเองแหละ
อืม ใช่ใช่
นะในการซื้อขายหุ้นอ่า
อืม ครับ
นะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องข้อผิดพลาดของนักลงทุนรายย่อย
อ่า
อ่า ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาคุยกันว่ากันอีกทีสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไหม
หืม
เป็นไหม
เป็นดีไหม <laughs> เรียกว่าเป็นพัฒนาการของเมาแล้วกันเนาะ
<laughs> ใช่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 แล้วที่สำคัญนะคะวันนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาแบบนี้
หุ้นไทยยังแพงอยู่ไหม และจะลงไปลึกกว่านี้ไหม หรือว่าจะ rebound กลับขึ้นมา แล้วหุ้นตัวไหนจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจ
เออ รวมถึงเศรษฐกิจไทยนี่มันไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
พอไหม เยอะแยะคำถามแบบนี้มากมายแบบนี้
อืม
เดี๋ยวมีคำตอบให้ในช่วงหน้าในช่วงของ Market Signal นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและ โอ เอ ซี Tips นะครับ เวลาเทรดหุ้นเนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่า เราเคยเจอสัญลักษณ์อะไรแปลกๆ ข้างหลังชื่อหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ เราเรียกว่า corporate action นะครับ คือสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยจริงๆแล้วคือเครื่องหมายเอาไว้เตือนนักลงทุนนะครับว่าใกล้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ สำคัญและอาจมีผลกระทบต่อราคาของหุ้น พวกเครื่องหมายเหล่านี้นะครับง่ายสุดเลยเราสามารถสังเกตได้จากโปรแกรม Streaming นะครับเมื่อใกล้ถึงวันที่จะมีเหตุการณ์สำคัญนะครับ Streaming ก็จะแสดงสัญลักษณ์ข้างหลังชื่อหุ้นนะครับอยู่ในวงเล็บ ในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นว่าตัวนี้คือ เอ็กซ์ ดี ถูกไหมครับ เอ็กซ์ ดี เนี่ยย่อมาจาก exclude dividend นะครับแปลว่า ไม่ได้รับปันผลนะครับจำง่ายๆนะครับ X เนี่ยย่อมาจาก exclude หรือไม่ได้รับนะครับส่วนตัวข้างหลังเนี่ยก็จะมีหลายความหมายนะครับเราจะมาดูกันว่าแปลว่าอะไรบ้าง นี่คือตารางของความหมายของแต่ละสัญลักษณ์นะครับ เอ็กซ์ ดี นะครับก็คือการที่เราไม่ได้ปันผลแล้วนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราซื้อหุ้นในวันที่ เครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้สิทธิ์รับปันผลของรอบนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นได้บ่อยๆอีกก็จะมีพวก เอ็กซ์ เอ็ม นะครับก็คือ exclude meeting แปลว่าไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุมแล้วนะครับหรือจะเป็น เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ exclude warrant อันนี้แปลว่าถ้าเราซื้อหุ้นในวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู แล้วเราไม่มีสิทธิ์ได้รับลูกหุ้น warrant แล้วนะครับดังนั้นนะครับที่สำคัญคือเราต้อง มั่นใจว่าถ้าเราอยากได้ปันผลนะครับหรืออยากรับสิทธิพิเศษต่างๆเหล่านี้เราต้องซื้อหุ้นก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมายเหล่านี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสังเกตเครื่องหมายจากโปรแกรม Streaming กันบ้างนะครับ ในรายชื่อ Favorite นะครับหรือรายชื่อหุ้นของเราเนี่ยก็จะมีรายชื่อหุ้นที่เราชื่นชอบอยู่ถูกไหมครับถ้าเราเห็นเครื่องหมาย ซี เอ ขึ้นมาด้านหลังชื่อหุ้นนะครับก็คือย่อมาจาก Corporate Action นี่แหละแปลว่าในเร็วๆนี้จะมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับ ตัวอย่างของเรานะครับก็คือหุ้น Advance นะครับซึ่งวิธีการดูว่า ซี เอ ของณวันนี้คืออะไรนะครับให้เอาเมาส์เนี่ยเลื่อนขึ้นไปไว้บนตำแหน่ง ซี เอ นะครับก็จะมี pop up ขึ้นมาว่าเหตุการณ์อะไรสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อย่าง Advance ครับจะมี เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบหก เดือนสามนะครับแปลว่าถ้าเราซื้อหุ้น ก่อนวันที่ ยี่สิบหก เราจะมีสิทธิ์รับปันผลในรอบนั้นๆนะครับแต่ถ้ามาซื้อวันที่ ยี่สิบหก ไปแล้วก็จะอดรับสิทธิ์นั้นๆนะครับทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าซื้อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็มาขายวันที่ ยี่สิบหก เลยได้ไหม อันนี้ได้นะครับ ก็คือซื้อวันเดียวถือข้ามคืนถึงวันที่ เอ็กซ์ ดี ก็ยังได้รับสิทธิ์ปันผลอยู่ ถึงแม้จะขายหุ้นออกไปแล้วนะครับ แต่ต้องมั่นใจว่าซื้อก่อนเช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ หรือซื้อก่อนเช้าที่จะมีสัญลักษณ์ต่างๆขึ้นมา อย่าลืมนะครับ ก่อนซื้อขายหุ้นทุกครั้งเราต้องสังเกตสัญลักษณ์ corporate action ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์บางตัวเนี่ยนะครับ เช่น เอ็กซ์ ดี เนี่ย เวลาเกิดการ เอ็กซ์ ดี หรือปันผลนะครับ หุ้นมักจะปรับตัวลงก่อน เราจึงต้องวางแผนการซื้อขายให้เหมาะสมกับการปันผลและสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะครับ ในหน้าจอนะครับ นอกจาก Advanced แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วหุ้น ไอ เอฟ อี ซี ก็มีสัญลักษณ์ ซี เอ ด้วยนะครับ ก็คือมี corporate action บางอย่างนะครับ และยังมีอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นว่า ที หนึ่ง ตัวนี้เป็น turnover list นะครับ ใครสงสัยว่า ที หนึ่ง หรือ turnover list คืออะไรเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม โอ ไอ ซี Tips ตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ